X 1.0
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันรู้สึกว่าจะดึกแล้วนะครับ กำลังใส่ลายตะกร้านะครับ เพราะว่า ต้องเร่งทำเวลานะครับ เนื่องจาก เราต้องรีบเร่งนะครับ เพื่อที่จะได้นำเสนอนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นแล้วก็ จะได้นำเสนอให้คนที่เขาอยากได้ คนที่เขาสนใจได้ติดตามแล้วก็ได้สั่งนะครับ กำลังใส่ลายด้านบนนะครับ เพราะว่าได้ลายด้านล่าง แล้วก็ได้ลายด้านข้างเสร็จหมดแล้วนะครับ ภาพอาจจะมืดสักหน่อยนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เนาะ อันนี้ก็เหลือ ลายด้านบนที่ผมพยายามทำอยู่นะครับ ก็คือ มันเป็นตะกร้าสี่เหลี่ยมรุ่นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นการลงลวดลายการใส่ลวดลายก็จะต้องใช้เวลา นะครับมากเพราะฉะนั้น จึง ต้องมาทำตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตอนดึก ไอ้นี้นะครับเป็น ในครูนี่จะเป็น หวายที่เหลาแล้วนะครับ เหลาแล้วแล้วก็ขดเป็นวงไว้นะครับสำหรับใส่ ลายนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะ นำมาใส่ เป็นลายตะกร้าด้านบนนะครับ ซึ่งใส่แล้วนะครับที่เห็นอยู่ นะครับนี่นะครับ เจ้าแมวเหมียวก็กวนนะครับ ตอนนี้ กวนนะครับนั่น กวนนะครับ ซึ่ง บรรยากาศเงียบมากครับ ตอนนี้เงียบจริงๆ เพราะว่าเป็นบรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ รู้สึกว่าจะเงียบ นะครับ เงียบนะครับ ผมนั่งทำอยู่ด้านครัว อันนี้นะครับ ก็จะเงียบสักหน่อย นะครับ เพราะว่าเวลาที่ทำงานเนี่ย นะครับ มันมีเวลา ที่จำกัดนะครับ เนื่องจาก ต้องไปด้านอื่นด้วยนะครับ ก็เลยต้อง มาทำตอนกลางคืน นะครับ อันนี้จะใช้เป็น2เส้นนะครับหวาย สองเส้นคู่ๆกันนะครับ กับการทำลาย นะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็น่าจะเสร็จ แต่เผอิญว่าตอนนี้เกือบจะ4 ทุ่มแล้ว <laughs> ถ้าเป็นในเมืองก็จะดู ยังไม่ดึกนะครับ แต่นี่มันอยู่ ชนบทแล้วก็อยู่ภายรอบนอกนะครับ ก็จะดูดึกซะหน่อย ก็เลยไม่กล้าอยู่นานนะครับ <laughs> เพราะมันดูเงียบจริงๆนะครับ ก็เลยต้องพยายาม ทำแล้วก็เร่ง นะครับ เพื่อที่จะให้เสร็จทันเวลา นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้น่าจะได้ใส่หูหิ้วนะครับ เพราะว่าขาตะกร้าเราก็ใส่แล้ว นะครับ ใส่เรียบร้อย พรุ่งนี้น่าจะใส่หูหิ้วแล้วก็ถักลายเรียบร้อย นะครับ กับตะกร้าใบนี้ ซึ่งมัวแต่ติดงานด้านอื่นนะครับ ที่จริงมันต้องเสร็จหลายวันแล้วแหละ เพราะว่างานมันหลายอย่างนะครับ ก็เลยต้อง ย้ายมาทำนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจทำงานเป็นงานของ ผู้พิการทางสายตาประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ งานหัตถกรรมงานจักสานแล้วก็เป็นงานฝีมือ หวายก็จะเป็นหวายแท้นะครับ หวายแท้ เพราะว่าไอ้ที่เรายังไม่เสร็จก็มีนะครับ ที่เรายังไม่เสร็จ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ เส้นนี้นะครับ เรายังไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องได้เหลาเพิ่มนะครับ ก็พยายามที่จะเร่งนะครับทำให้มันทัน นะครับ ทันกับเวลา นะครับ เพราะว่าต้องการเพิ่ม เพื่อนๆพี่ๆใครสนใจก็ นะครับ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0649174787 0649174787 นะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับงานจักสานงานหัตถกรรม ก็มาเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกัน อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมรอ คอมเมนต์จากเพื่อนๆพี่ๆอยู่ แล้วก็ รอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆอยู่นะครับ ใครที่เข้าใจในการทำงานแล้วก็มีความสนใจ ในด้านการทำงานของผู้พิการนะครับ ประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ก็สามารถที่จะ นำ ผลงานของผมนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับผลักดันให้เรา มีกำลังใจในการทำงาน นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเนาะ สนใจแล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้กันก็นี่แหละครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ประสิทธิ์ ชุมภูนุชได้เลย นะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับทำเสร็จ ใส่หูหิ้วเสร็จผมจะให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไง กับตะกร้ารุ่นใหญ่ใบนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่จริงอยากให้ดูด้านข้างให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ แต่ว่า เนื่องจากโอเคนะครับ พอได้อยู่ นะครับ เพราะว่า มันมืดนะครับ มันมืดแล้วก็ ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ก็พยายามที่จะนำเสนอ นะให้ได้เห็นกันนี่นะครับ เป็นลายด้านข้างซึ่งจะเป็นลาย2ชั้น ถ้าเป็นรุ่นกลางนี่ก็จะมีลายชั้นเดียวนะครับ ให้ดูกันนะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็สวยงามมาก ใครที่ได้ตะกร้ารุ่นนี้ไปใช้นะครับ ก็จะใส่ของได้เยอะมาก เพราะว่าเป็นตะกร้าที่ใหญ่ นะครับ การที่จะนำไปใช้งานก็สะดวกสบาย มันเหมาะนะครับที่จะนำไปใส่ของ ที่จำนวนมากๆแล้วก็เหมาะที่จะ นำหิ้วไปวัดไป จ่ายตลาดหรือว่าเหมาะที่จะนำไปใส่ข้าวของนะครับที่ เรา ให้ความสำคัญแล้วก็อยากเก็บเอาไว้นะครับตะกร้ารุ่นนี้ ก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็น่าสนใจ ฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับโอ้ตอนนี้ฝนตก แล้วก็อากาศ เย็นนะแล้วก็รู้สึกว่าจะ เงียบด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
กลับ ปุ่ม
นี่เจ้าแมวเหมียว
หน้าต่างแถบนำทาง
แมวเหมียวมากวนละแมวเหมียวนี่แมวเหมียวมากวน
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
<laughs> เอาละครับเพื่อนๆคลิปนี้ไลฟ์นี้ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะครับ สวัสดีครับเอ้าแมวเหมียวทักทายหน่อย <laughs> นะครับนั่นมานอนเกยอยู่เลยแหละ นะครับ เอาละครับสวัสดีครับ
กลับ ปุ่ม